อืม เอาไหน เอานั่นเหรอ
ถ่ายไปเถอะ
นี่ อันนี้สวยกว่าเยอะเลยเดี๋ยวนะโอ้ไม่ได้อยู่ดี
เมื่อกี้ได้
เออ นี่ได้แล้ว นี่
นี่ทำอะไร
อัดวิดีโอเหมือนกัน สวยกว่า นี่เห็นไหม
เหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวก็ไปประมูล เดี๋ยวก็ไปขอแชร์สัญญา เดี๋ยวก็ไปอะไรของเขาได้
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
หนูไม่ได้โพแบงมา
รอพระอาทิตย์ขึ้น เช้าวันอาทิตย์
ชาร์จเมื่อคืนไว้บนยอดเต็นท์ เสร็จแล้ว
ที่เห็นดำๆข้างล่างนั่นก็คือทะเลหมอกนะครับ
มันชื้นมาก
แต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นหมอกสีดำอยู่ ถ้าอยู่ในกล้อง
วันนี้เช้าวันจันทร์ เอ้ย เช้าวันที่ยี่สิบวันอาทิตย์
ดู ดูหน้าสีหน้าพี่บอยตอนเขาเล่นเน็ตอ่ะ เขาจะยิ้มแบบมีความสุข
หลังจากเดินป่าเดินภูมาหลายปี ก็ไม่เคยเดินแล้วก็ไม่เคยคาดหวังอะไร เจออะไรก็ชื่นชมไปเรื่อยๆ นี่แล้วก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตครับ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับมัน
ท่านท่านผู้นำอยากจะพูดเพิ่มพูดมาเรื่อยๆเลยนะคะ
มันก็มาของมันเอง
ขี้เกียจภาพเองใช่ไหมมีคนภาพ
อ้าวผู้นำหยุดผู้นำต่อเลย
คุณนางบอกนึกสคริปต์ไม่ออก
นึกสคริปต์มันมาจากอารมณ์ใช่ไหม
ตรงเนี้ยสวย
นี่ถ้าเกิดใครเคยดูดราก้อนบอลก็จะนึกถึงตอนที่ โงกุลนะมาเจอเมฆสีทอง แล้วใครก็ชี้มาเลยบอกว่า เอ้าหยิบไปเลยก้อนไหนก็ได้มันบินได้ทั้งนั้น ดึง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  เดี๋ยวเราจะแพนให้ดูด้านขวานะครับ ซึ่ง มีพระธาตุอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีคนชาวเขาไม่ใช่น้องเราเอง
ตอนนี้ กำลังรอพระอาทิตย์ขึ้น ยังมีดาวอยู่เลย
เดี๋ยวขอไปแท็กกระสาบแป๊บนึงนะ
อันนี้ก็ รอ แสง จากพระอาทิตย์ขึ้นมา ทุกคนก็รอถ่ายภาพ พระอาทิตย์วันนี้มีทะเลหมอกสมใจอยาก
หลังจากเดินป่าเดินภูมาหลายปี ก็ไม่เคยเดินแล้วก็ไม่เคยคาดหวังอะไร เจออะไรก็ชื่นชมไปเรื่อย นี่แล้วก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตครับ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับมัน
ท่านท่านผู้นำมีอะไรจะพูดเพิ่มพูดมาเรื่อยๆเลยนะคะ
มันก็มาของมันเอง
ขี้เกียจพากเองใช่ไหมมีคนพากให้
มีคนพูดให้
อ้าวผู้นำหยุดผู้นำต่อเลย
ผู้นำบอกนึกสคริปต์ไม่ออก
นึกสคริปต์มันมาจากอารมณ์ข้างใน
นี่ถ้าเกิดใครเคยดูดราก้อนบอลก็จะนึกถึงตอนที่ โงกุลนะมาเจอเมฆสีทอง
เหรอ
แล้วใครก็ชี้มาเลยบอกว่า
ใช่เหรอ
เอ้าหยิบไปเลยก้อนไหนก็ได้มันบินได้งั้น
อ่ะเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่พี่
ดึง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 
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราจะแพนให้ดูด้านขวานะครับ ซึ่ง มีพระธาตุอยู่ตรงกลาง
ต้องแทนตา
แล้วก็มีคนชาวเขาไม่ใช่น้องเราเอง
ชอบเขา
หมอกกำลังตีขึ้นมา
ผมยกกล้องมาลงข้างล่างได้ไหม
ข้างล่างไอ้นั่นกว่าใช่ไหมเคลียร์กว่าฮะ ดีอ่ะฟ้าสวย
ตอนนี้ประมาณ หกโมงหรือยังเอ่ย
ฝั่งนู้นก็มี ประมาณ
กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงยี่สิบแปดนาที
หกโมงยี่สิบแปดนาทีครับ ใกล้ๆกับเวลาเกิดผม ผมเกิดหกโมงยี่สิบเก้า เกี่ยวไหมนะ
ไม่เกี่ยว
ข้างหลังนั่นก็คือ ทะเลหมอกครับ มันก็จะเคลื่อนตัวอยู่ช้าๆช้าๆช้าๆนะครับ แพนมาเข้ากล้อง เห็นเงา อุ้ย
เออเออเอียง
สมใจยังคะ
สนใจแล้วค่ะ
ตามล่ามากี่ปีแล้วเนี่ย
ตามล่ามาหลายปีไม่มีโอกาสเลย โอเคงั้นเราก็ต้องตามล่าต่อไป
เหรอ นี่ครับ อันนี้ก็คือผาสองฤดูนะครับ ชัดเจนไหมครับ
มันต้องด้านนี้ใช่ไหม
แต่หมอกมันยังตีมาไม่เต็มที่ ก็ให้เห็นหมอกไปก่อน
ตั้งแต่เดินมารู้สึกอันเนี้ย แพ้โหดสุดเลยอะ
แต่ก็เห็นคุ้มสุดไง ไอเดิน ไอเดินไม่โหดไม่เห็น
อืม
ตะเอ๋
ระวังสะดุดนะ อืม เอาไหน เอานั่นเหรอ
ถ่ายไปเถอะ
นี่อันนี้สวยกว่าเยอะเลยเดี๋ยวนะอ๋อไม่ได้อยู่ดี
เมื่อกี้ได้
เออนี่ได้แล้ว นี่
นี่ทำอะไร
อัดวิดีโอเหมือนกันสวยกว่า นี่เห็นไหมเงา
พี่แดง หันมานิดนึงเข้ามาหันมา
อันนี้วิดีโอฟอนวิดีโอ
ตามนิดนึงนะ
เอาละ
นี่
โอเค
เรากำลังถ่ายวิดีโอฟอนวิดีโอ
เริ่มเมื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
เข้ามา
นี่ได้แล้ว นี่
นี่ทำอะไร
อัดวิดีโอเหมือนกันสวยกว่า นี่เห็นไหม
พี่แดง
เงา
หันมานิดนึงเข้ามาหันมา
อันนี้
ขอไปแดง
วิดีโอฟอนวิดีโอ
ตามนิดนึงนะ
เอาละ
นี่
โอเค
เรากำลังถ่ายวิดีโอฟอนวิดีโอ
เริ่มเมื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
เข้ามา
นี่อันนี้
หนึ่ง
อาทิตย์กำลังขึ้น มีทะเลหมอกอยู่ข้างหลัง
อ่านั่นแหละ
ย้อนแสงนิดนึงแต่ก็สวย
โอเคไปภาพย้อนแสงนิดนึง
เฮ้ยสวยมากเลย
ไม่
มีเสียงนกร้อง
อืม
นกหากิน สวยมากอะในพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น อันนี้มีหมอกที่มันกำลังจะคืบคลานเข้ามาตรงผาสองฤดู ส่วนตรงนี้เป็นพระธาตุ นี่สวย
ทำไมเราไม่ถ่าย
แสงสวย
ใส่สักหนึ่งนาทีก็พอแล้วจะได้อัปโหลดง่าย เมื่อวานพี่ไม่ไหวพี่เป็นตะคริวอะพี่นอนไปก่อน
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะน้ำตาจีไหล
นะครับ อันนั้นเมฆหมอก นะครับ กองทัพหมอกเขาก็ส่งฐานสอดแนมมาส่องอยู่ที่ผาสองฤดูครับว่าจะสามารถข้ามไปได้หรือเปล่า
แต่ว่ามันสูงกว่าเราเนอะเมฆ
เขาก็จะหยุดตรงนั้นนะครับ
ฝั่งนี้มันเตี้ยฝั่งนี้มันสูง
ตรงที่เห็นเป็นสันๆตรงนั้นก็คือผาสองฤดูนะครับ
ฝั่งนี้มองไม่เห็นเลยเลยนะ มีแต่หมอก
ล่ามค่ะล่าม
อืม
ล่าม
ฮัลโหลชูเอ่ออังยองชียองเย่
สัมภาษณ์แล้วค่ะ
อ่านสัมภาษณ์เหรอ
ผู้น
สวัสดีค่ะวันนี้เอ่อถ่ายรายการ ไม่ว่างก็จะเที่ยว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 นำโดยผู้พัน
ำยิงจงอึน
ยิงจงอึน
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเรียกตัวลงเกาหลี
พอดีเมื่อวานท่านเอ่อมาต้อนรับอะไรนะ ใครอ่ะ ไม่รู้
สักคน
จำไม่ได้นะคะก็ เอ่อตอนนี้รายงานบรรยากาศอยู่ที่ผาสองฤดูผาผาแง่
พอแง่ว
อืมก็
กล้วยตากบวชชี
เมื่อวานพี่ไม่ไหวพี่เป็นตะคริวอะพี่นอนไปก่อน
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ น้ำตาจีไหล
นะครับ อันนั้นเมฆหมอก นะครับ กองทัพหมอกเขาก็ส่งฐานสอดแนมมาส่องอยู่ที่ผาสองฤดูครับว่าจะ
ดูฝั่งนู้นดิฝั่งนู้นก็มาแต่ว่ามันสูงกว่าเรานะเมฆนู่น
สามารถข้ามไปได้หรือเปล่า เนี่ยเขาก็จะหยุดตรงนั้นนะครับ
ฝั่งนี้มันเตี้ยฝั่งนี้มันสูง
ตรงที่เห็นเป็นสันๆตรงนั้นก็คือผาสองฤดูนะครับ
เพราะว่าฝั่งนี้มองไม่เห็นเลยเลยนะ มีแต่หมอก
ล่ามค่ะล่าม
อืม
ล่าม
ฮัลโหลชูเอ่ออังยองทียองเย่
สัมภาษณ์แล้วค่ะ
อ่านสัมภาษณ์แล้วเหรอ
ท่านผู้นำ
อ๋อ สวัสดีค่ะวันนี้เอ่อมาถ่ายรายการ ไม่ว่างก็จะเที่ยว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 นำโดยผู้พัน
นี่ก็อึน
ยิมจองอึน
เดี๋ยวเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเรียกตัวลงเกาหลี
พอดีเมื่อวานท่านเอ่อมาต้อนรับอะไรนะใครอ่ะไม่รู้
สักคน
จำไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ก็ เอ่อตอนนี้รายงานบรรยากาศอยู่ที่ผาสองฤดูผาผาแง่ม
พอแง่ว
อืมก็แบบสวย ลาห้าวัน
<laughs> ห้ามแท็กห้ามบอกใครรู้
ไม่เมื่อวานพี่โดบอกว่า ตาโพสต์รูปแล้วถ้าเกิดมีพี่กิตอยู่ในนั้นน่ะมีใครเป็นเพื่อนตาหรือเปล่า แล้วจะรู้ว่าพี่กิตมาเปล่า แต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ตาถ่ายวิวนะนี่ไงมันตีกลับแล้ว
นะไม่เคยถ่ายรูปคนอ่ะหารูปคนในต้ายาก ซีเรียส
อุ้ยตดเลย
ไม่เป็นไรลมแรง
นี่ไงมันฟลุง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 
ดูสิว่าจะออกสื่อได้ไหม
ได้
ทางด้านซ้ายคือฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งเป็นอีกอำเภอหนึ่ง นี่จะค่อยๆแพลนให้ดูช้าๆนะครับ โอ้ยเสียงเข้ากล้องพี่
แม่งบอกอยู่บ้านยังถูกนินทาเลยเว้ย
นี่นะครับ เมื่อเมฆหมอกมาถึงฝั่งนี้แล้วครับ ก็จะมา ถูกตีกลับอยู่ที่ณหน้าผาแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็คือ
น้องใช่
หน้าผาซึ่งแบ่งฤดูเป็นสอง
น้อง
ซึ่งเขาก็เรียกว่า ผาสองฤดูนะครับ
ไม่มีเพื่อนที่
ชื่อเดิมก็คือผาแง่ม แต่ก็อาจจะเป็น
อยากคุย
ลักษณะที่พิเศษของมัน เห็นไหมครับ
สองฤดูเหรอฤดูอะไรกับฤดูอะไร
ฤดูที่หนาวกับฤดูที่หนาวกว่า
ฤดูอกหักอะฤดู
นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้เป็น ทะเลเมฆทะเลหมอก นะครับแล้วก็พระอาทิตย์ก็ กำลังขึ้นทางนู้นนะครับก็จะ แพลนมาให้ดูช้าๆช้าๆช้าๆนะครับ จะเห็นได้ว่า หัวเมฆหัวหมอกนะครับก็จะ มาจากทางทิศตะวันออกเข้าสู่ทิศตะวันตกนะครับ
ระวังระวังจะระวังขา เขาต้องเดิน
แล้วก็เนี่ยนะครับ เมฆหมอกเขาก็จะพัดมา ทางนี้ครับเขาพยายามจะฝ่าเหมือนฝ่าทับมาทางอีกฝั่งหนึ่ง ที่เห็นเป็นสันเขาอยู่ตรงนั้นก็คือ ผาแง่ม นะครับหน้าผา ก็จะมี ลมหรือพลังงานอะไรบางอย่างที่คอยขัดขวางไม่ให้ กองทัพเมฆหมอกฝ่ากลับไปนะครับ สะท้อนกลับไป เนี่ยจะแผ่นให้ดูอีกฟากหนึ่งนะก็ จะมีเมฆหมอกบางส่วนอาจจะหลุดหลุดไปได้บ้างนะครับ โอเคครับผม
อีกตอนเย็นก่อน
คนเก่งเลย
ฮะมีผ่านเก่งด้วย
เย็นก่อนใช่ไหม หันหน้าไปด้านด้านเมื่อกี้เนี่ยหันหน้าไปด้านโอเคหนึ่งสอง ลูกหนึ่งสอง ที่เอา เท้ามาเท้าซ้ายมาด้านนี้นะเออนั่นแหละ
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวใส่หมวกเมื่อกี้แหละโอเคอ่ะถอดไปเลยถอดถอดถอดเลย หนึ่งสอง
ว้าว ผู้พิชิต
หนึ่งสอง ที่
เป็นชาวม้งเผ่าแมส
เอ้ยถอยถอยลงไปก้อนนี้ ถอยลงไปก้อนไปไปด้านนี้ไปด้านนี้ไปไปไปทางนี้ไปทางพี่โดโอเค
เบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
แต่หัน
บอกดีๆด้วย
วิว
หันหน้าไปด้านโน้น อ่า พี่เดินมาเข้ามาหาผมดิ โอเคเอาเท้าซ้ายมาด้านหน้าเท้าซ้ายมาด้านมาด้านผมโอเค
บอยบอกมันมันไม่ใช่จะขยับได้ง่ายนะเว้ย
อะไรอะถุงเท้า ไม่ถอดถุงมือ
ขอถุงมือก็ได้
เมื่อวานก็ถอดวันนี้ก็ถอด
ขอได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเก่งเก่งกับให้มันซิกแพคอ่ะมันไม่เห็นซิกแพคแล้วแต่เมื่อวานเห็นซิกแพคด้วย
ต้องให้มีแสงและเงา
อ่าหนึ่งสอง เอาใหม่หนึ่งสอง พี่บอยหยิบตัวท่านเนี้ยเอาเดี๋ยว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  ลงมาลงมาทำได้ด้านนี้ก้อนหนึ่ง
ระวังนะ
อ่านั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยวก็เอาแขนลงก่อนเอาซิกแพคก่อน
ถ่ายวิดีโอ
เก่งก้าวก่อนขึ้นมา หนึ่งสอง อ่าทำรูปใจหนึ่งสอง ลงนิดนึง ซ้ายนิดนึง หรือขวาลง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 
ผมถ่ายเซลฟี่คู่ก็ได้เนี่ย
ขึ้นนิดนึง ลงนิดนึง
โอ้โหย้อนแสงเลย
โอเค
ต้องนั่งหนุน
อืมก็ โหด้านหนูก็แสบตา
ใจผู้ชายจะมารอทำไมเขา
ไม่ไปได้ ฮะ
ไปไปทำกับข้งกับข้าวกันเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นด้วยความเร็วอะไรเนี่ยรูปอะไร
ไม่เขาต้องไอ้นี่ไง
ฮะ
มัน
อ๋อเหรอ
ตาหยีอ่ะ
หนึ่งสอง
แต่ต้อง
อันนี้เป็นเส้นทางเดินนะครับ ก็ชิวๆครับเดินไปในป่า มองข้างหน้าไม่เห็นอะไรนะครับ มีแต่หมอก กับ
ขอเข้าฉากหน่อย
ต้นไม้
ติดหลบซ้าย
อ่ะปัญญาไป มันเป็นสายหมอกในกลางคืน
ไอหมอก
ไอหมอก ดูพื้นก็เดินได้สบายๆครับ เดี๋ยวข้างหน้า
อะไรเหรอ
เสื้อรองเท้าหลุด
อ๋อ
หน้าพุกหน้าเด้ง กัดเก็บลม โอ้ยสวยมากเลย
โอ้
คือมันไม่มีใบ แต่มันมีพวกมันตายป่ะคะ
อยากรู้เขาดูอะไรกันก็เงยหน้าดูครับ
ไหม ว่ามันสูงมาก
โอ้ครับต้นไม้ตายครับ จะสูงมากต้นใหญ่มากครับ เราก็จะเดินต่อไปนะครับ
เก็บ ตรงเต็นท์อะไรก็จะเตรียมกลับแล้วนะครับนี่ก็สภาพ ที่เรานอนเมื่อวานนะครับเห็นป่ะโอ้โห ตอนนี้ประมาณสัก เก้าโมงกว่าๆนะครับนี่ก็เป็นไงครับ หมอกนะครับเพียบ
ก็จะล้างมือ
นี่ นี่นะครับ
ใบเล็กมากเลยอ่ะ
สวยไหมครับนี่
พูดเล่นพูดเล่น
เอาเอาเอากระเป๋านี้ไปเลย ผมให้พี่กระเป๋าข้างหน้าหลังเลย
เตรียมเตรียมอำลาโค้งแคมป์กันนะครับ
เดี๋ยวช่วย พี่ลูกหาปะ
ดูหน้าก่อนเสื้อผ้าหน้าผม
อะไรครับ
พี่ลูกหาไว้ไหนอะพี่
เมื่อกี้เมื่อกี้ชะนีมาเข้าฉากครับ วี โอ วี โอ วี โอ เดินมาเลยเดินมาเลย เลยฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ กับก็แหวกสายหมอกนะครับ
ชื่ออะไรคะ
นี่พี่หยีครับเป็น ไกด์ท้องถิ่นครับน้องบีน้องบีนะครับ แดงนะ
สวัสดีค่ะสั้นไม่ได้ซีนส่งเข้าประกวดค่ะ
อ่าเหรอ
แม่ค่ะ
ไม่มีชื่อครับ นี่ครับ สวัสดีครับ นี่ครับโปรธงชัยใจดี นี่ครับ เป็นการเดินลงเขานะครับ ป่า สายหมอก ที่ดับความสูงพันกว่าเมตร นี่ครับ นี่
เดวิดเราต้องรีบไปนะ
เหรอ
ไม่งั้น
ทางนี้ดูโล่งๆกว่าไงไม่รู้เนอะ
ลื่นเลย
โล่งกว่าทางที่เรามาเนอะพี่เนาะ ดูมันเปิดเปิดกว่าทางที่เรามาอ่ะ ทางที่เรามามันเหมือนอยู่
นำเลยครับนำเลย
อยู่ในป่า
เป็นไงบอยวันนี้หลายทริปหลายอารมณ์มาก <laughs> อ้าวจะเห็น
กางเต็นท์ได้เหรอ
กางเต็นท์กางเต็นท์นะครับ
เจ๋ง
เดินไปเลยเดินไปเลย นี่ครับเหมือนบรรยากาศเหมือนตู้เย็นเลย ก็ เดินกันต่อๆไป
ลูกหาบ หาบของกันมาสนุกสนาน สวัสดีค่ะพี่ชาย
สวยงามมาก
ขากลับเดินกันเร็วเร็ว
ทำไมมันทางสบาย
สำรวจเรานะครับ ก็บาดเจ็บ คนหนึ่งก็
อันนี้ได้อานิสงส์
ทุกคนก็สีหน้าเครียดกันมากเลยครับ ว่าสมาชิกจะเป็นอะไรกันบ้าง
พักด้วย
น่าเครียดเครียดมาก
ขาขึ้นก็ขึ้นไม่ไหวขาลงก็ปวดเข่า ไม่มีอะไรดีเลย
ก็จะมีมีอยู่คนหนึ่งจะชอบพูดแต่เรื่องแง่ร้ายนะ
กาดเลย
เอาปู
อุ๊ยแต่ตรงนี้วิวสวยนะคะ
สู้ตายสวย ดีใจที่ได้มา
เหมือนหนังจีนอะกำลังภายในอะ
ดีที่สไลด์มาตรงนี้ที่สไลด์ตรงนี้โอ้ใช่
แล้ว แล้ว
เก็บ
พี่แดงบาดเจ็บก็จะได้ค้นพบวิทยายุทธชั้นสูง ตก ตกเขา
เดี๋ยวเราไปชาอะไรในถ้ำหิมะไอ้ข้าสั่งกันนะ
เวลาเลื่อนนี่เลื่อนตามทาง
รอบัวหิมะ กินบัวหิมะ
ทำเลื่อนออกนอกเส้นทางจะเก็บลงมา
พี่แดงก็สำเร็จเคล็ดวิชาคัมภีร์สองฤดู
เคล็ด
แปลลมปราณมาเป็นหมอก
พี่บอย
ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ
ได้ค่ะว่า
มีโปรโมชั่นเสริมดัง
เหมือนมีเหมือนพวกไอ้ไอ้พวกตามเม้นต์เนี่ยแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์
เหมือนอะไรนะใครไปดู
งดงดฝากร้านค่ะ
ใครไปดูเดี่ยวบ้างว่า
ฝากอ่ะ
ฝากร้าน
ที่แบบกำลัง คนกำลังขึ้นไงแบบเฮ้ยเนี่ยทำไมทำอย่างนี้วะอะไรเงี้ยแล้วเม้นมา ปูกระโจมอกนอกตัวบ้าง
เท่เท่มากเลยตะ เห็นพี่บอยอยู่ข้างหลังเนี่ย
หรือไม่ก็แบบ งานพิเศษรายได้ดี
วิดีโอ
อะไรอย่างเงี้ย
ตูละเซงเขากำลังด่ากันเมามัน
เออ
พี่บอยหาสัญญาณเจอไหม
ไม่ไม่รู้กาลเทศะเลย
ปลูกออกนอกตัว
พยักหน้า
ดูไอ้นั่น
เอไอ เอส กับ ดี แท็ก เขาส่งมานะครับ
หมาจ๋า
นั่นคือคำตอบนะครับ
ได้ดูหมาจ๋า
เออ
เขาก็โพสต์หมา